อันนี้พาพี่ตูนมาเจาะเบาหวานนะคะ
อีแม่ไม่ได้เป็นเบาหวานแม่นบ่ มีเบาหวานมีความดันบ่ เบาหวานบ่มี
ไม่เจ็บเลยเห็นไหม
คันบ่อยบ่เนี่ยตุ้มข้างหลังเนี่ยมีตุ่ม
อ่ะเป็นแล้ว
โอเครอผลค่ะ
ตัวถิ่มเนาะ
ไม่เป็น
คือคนเบาหวานเลยเนาะ แทนเป็นตุ้มๆคันๆเห็นไหม
ไม่เป็น
ทำไมเนาะ
เป็นอะไร 10 เม็ด
เย้รอดรอดครับไม่เป็นครับ
อินโดเมด ยาแก้ปวด
โอเคครับ เลยครับอะไรเนาะ ตึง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  ครั้งก่อนก็ส่งอะไรของกินมาให้ไอ้พวกปลาหมึกอะไรนะแกก็สั่งมาจาก ตรงนู้นตรงนี้แกส่งมาเพราะตัว
มันจับเลยไม่เสีย
ป้าก็อยู่แต่บ้าน
ว้าว
อะไรอ่ะ หมึก
อ้าวมีหอม
ปลาหมึกปลาหมึกคร
มาเป็นไงั
บ โอเค
มากินกับตำบักหุ่ง
ขอบคุณครับผมเนาะ มีของหุ้งของแห้งมาไว้กิน ขอบคุณมากๆเลยครับป้าตุ๊กโอเคครับผม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับนี่ครับเพิ่งกลับมาจากตลาดครับ วันนี้ก็มีเมนูไก่อบ ปี๊บครับไก่อบปี๊บเตาถ่านเนาะน้องแพรวก็ขอบคุณพี่โยครับโอนเงินมาให้500 บาทนะครับพี่โยอังกฤษเนาะ มาให้ตูนทำคลิปเมนูนี้หน่อยพี่ดูหน่อยนี่ฮะ โอ้ ซื้อไก่มา2 ตัวทุกคน นี่ฮะ ก็ได้มา2 ตัวอันนี้ไก่อะไรนะน้องแพรวไก่พันเนาะ
ไก่บ้านอะ
ไก่บ้านเออไก่บ้านมันจะเหนียวปะเนาะวันนี้เนาะ ตัวก็ได้ขนมจีนมาตัว180ตัว188 บาทเขาลดเหลือ180ตัว180แล้วก็ได้พวกผักพวกอะไรมาจิปาถะครับ ก็ได้กินของแซ่บแล้ววันนี้นะวันนี้ได้กินของดีๆด้วยได้กินไก่เนาะนี่ แล้วก็พวกผักพวกอะไรสำหรับที่เราตุนไว้ตำไว้ตำมาปลงปลาร้าครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทยดำเอามายังแพรว เนาะนี่ฮะ โอเคครับขอบคุณพี่โยครับผมมาเดี๋ยวเราไปหมักไก่ครับ
ละเอียดมาก
เอาแบบหยาบๆเนาะเพราะได้กินเครื่องด้วย ครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
คือไอ
เมล็ดผักชี
เออเม็ดผักชี
ไม่อะไรเห็นป้าย
สวยมาก
นี่ก็จะตำรวมกันไปเพิ่มความหอมครับ ตำครับ ตำพอหยาบๆนะที่รักเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห ว้าหอมเครื่องมากอะ เดี๋ยวเราใส่ในตัวไปข้างในนี้ทุกคน
ข้างในตูด โอเคเดี๋ยวค่อยนี้ทัก เดี๋ยวค่อยที่รักค่อยพูด
แล้วก็หมักครับเอาไอ้เครื่องในใส่ตูดใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
ไปตูดเลยโอ้โห น้ำหมักเรานึ่งก็อร่อยเนาะ
ค่ะ
นี่ น้ำหมักเราแบบแซ่บมากดู
น้ำหมักมีอะไรบ้างบอกไปแล้วนะ
ก็มีแค่อะไรผงนัวรสดีน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลเท่านั้นครับ
ค่ะ
ปรุงรสตามใจชอบ
แต่ไม่ใส่ซอสหอยนางรมเพราะว่ามันจะดำ
โอเคครับ
มีก็มายามีโทรศัพท์ได้เปล่า
นี่ย่าไปหาฟืนมาจะโคก
ยากระตื่นนะทงมันก็มิดคนนะเดี๋ยวแทกอยู่ดอนพุ่นย่างอยู่ดอนที่ยากระตื่นเนาะหาหลังกูตื่นเบิดซั่น
<laughs>
เห็นใจเก็บบักโกอยู่ดกดกต้นโกน่ะอยู่หน้าบ้านน่ะซั่น
แล้วสงสัยเบิ่งอยู่ในคลิปยาแล้วเราติดตามเมื่อตั้งแต่เมื่อนั้นละ
นี่ย่าไปหามาเหนื่อยเหนื่อย
โกดกซั่นเห็นใจเก็บบักโกไว้ซั่น
ยาไหนที่สวนหนูเนาะหนูสิได้นี่หนูเพิ่งตื่นสิยา
เดี๋ยวเป็นลม หาฟืนมาไว้ใช้ทุกคน
ปูน
โอ้
เสร็จแล้วค่ะอันนี้แบบซีฟู้ดแบบอีสานอีสานบ้านเฮา
ต้นหอมให้แน่เขาชอบกินต้นหอมอ่ะเอาต้นหอมไปติดไปน้ำเด้อ ไม่ใส่ผักชีไปก่อน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิไป
ทำคลิปที่ทุ่งนา
ทำคลิปที่ทุ่งนาค่ะ
ไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บเตาถ่าน
ตอนนี้กะ
สูตรเตาถ่าน
กำลังสิ ไปนะจ๊ะคือสิแบบว่าพลุงพลังหน่อยนึง
นี่
ทั้งหมอทั้งอย่างทั้งคน
ถ่ายมาเลย
แล้วก็ พี่ตูน
ไก่ของเรา
นี่ค่ะใกล้ๆใกล้ๆทางมักยังดีนะคะ
น่าเป็นคาแป้งบอกไปดู
โอเคค่ะ
โอ้ ไปเลยนู่นทีมงานพุ่น
พุ่น งานไปแล้ว
ขนกันไปคนละไม้คนละมือ
เดี๋ยวได้เฮาแบบโอ๊ยทุลักทุเลอยู่คลิปนี้
เพื่ออยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบบ้านๆทุ่งนาครับคนอยู่ต่างประเทศก็ได้
แมน ค่ะ
ไม่คิดถึงบ้านหายคิดถึงบ้านหน่อยเนาะ
ค่ะ ก็สิแบบย่างสั้นๆหน่อยได้จ้า แต่แซ่บที่สุดก็คืออันนี้แหละนี่
อะไรเหรอ
อันนี้ตำแบบบ้านๆเฮาน่ะเนาะบ่ได้ปั้นให้ละเอียด
เดี๋ยวหาต้นหอมใส่
ปั้น อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดภาคอีสาน ขอเฮ็ดโอ๊ยขอโทษด้วยค่ะขออภัยโทษแบบย่างสั้นหน่อยนึง ค่ะ ย่างไปเลย
เดี๋ยวไปหา
ค่ะ
พาดูเบื้องหลังด้วยทุกคน
ค่ะ
โอ้เต็ม
โอ้
อะไรเต็มตูดตูนหมด
โอ้
ทีมงานรออยู่นี้
ถ้าน้ำจิ้มเฮียนี่ก็เบิดกันนะคะ
มากันหมดครับ
นู่นค่ะถึงแล้วนู่น โอ้แป๊บนึงนะคะสั่น โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถึงแล้วหมองเฮ็ด ไก่อบปีบเตาถ่านเด้อจ้า เบิ่งเลยอ่านมันถือน้ำส้มมา จ้าผู้ใดซื้ออันเสือให้ไปว่าเขมรหน่อยอ่ะไม่เป็นไรลูกเก็บขึ้นเก็บขึ้นเก็บขึ้น โอเคไม่เป็นไรกินได้อ๋อไม่เป็นไร
กินได้ไหม
มันเดี๋ยวมามีเช็ดปากขวดออกให้ก่อนให้กิน
อาเช็ด
โอเคให้น้ำส้มเฮีย อ่ะกินเลยอ่ะกิน เลี้ยงตั้งสี่ละ นี่ค่ะ
ไปตรงนู้นไหมเนี่ยเบียร์บอกว่าตรงนู้นมันร่มดี
เออได้อ่ะอันนี้ทีมงานของเขาแล้วจ้ะ
ไก่อีกเจ
เบิง เบิงอันนี้ปีกับพานนะจ้ะ มีหอดอันนั้นเด็กเพื่อเด็กน้อยน้อง
มี
อ่ะไปเลยจ้าถือไปเลยจ้ะ
ไปตรงนู้นอีก มา
โอเค
ขนไปอีกเบียร์บอกว่าไปตรงนู้นดีกว่าโอ้โหทีมงานแบบ
ไปอีกสักไกลเลยอ่ะ
ทีมงานคุณภาพครับ
ไม่ถือไม่ถือ ไม่ถือแล้วอันถือนี้แหละ
ไป
เอาอะไรที่มันหนัก
ย้ายที่ โอเคครับไป ย้าย โอ้ยที่รักคือแท้ เพื่อคลิปที่ดีคลิปคุณภาพครับ นี่แหละเบื้องหลังการที่เราจะไปทำคลิปไหนไกลๆหน่อยทุกคนเพื่อวิวเพื่อธรรมชาติ ฝากย้อนดูคลิปฝากสนับสนุนช่องตูนบ้านนาด้วยนะครับนี่ก็ขอบคุณพี่โยครับสนับสนุนมา ให้ได้กินไก่ครับ <laughs> โอ้โห และอันถือเสื้อ แพ้คือถ้าเราถือปี๊บน่ะ <laughs> เนี่ยแหละคนละไม้คนละมือทุกคน ไม่ได้เห็นแบบว่าหลายๆมุมไม่ได้เห็นว่าเราทำกินอย่างเดียวเนาะ โอ้สวยสวย คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ ไก่นี่คงจะใช้เวลาอบประมาณชั่วโมงอะทุกคนดูซิว่ามันจะรอดหรือจะร่วง ต้องรอดนะ <laughs> ใครจะตกทุ่งนาเด้อมานี่ อันนั้นหนักสุดเบียร์ถือเตาหนักมากเบียร์ ปี๊บไม่หนักหรอกปี๊บอะ เตาอะสิหนัก พี่ <laughs> พี่อะไรพี่ <laughs> ป้าเดี๋ยวแบบไกลพัว โอ้ทุกคนดูนู่น โอ้ มีสระน้ำด้วย
นี่อันชอบเล่นสระน้ำอะไร
เดี๋ยวจะตามไปสอนปลายนี่แหละ
ครับเต
อะไรเข็มน้ำอ่ะ
รียมพร้อมครับกับการก่อไฟโอ้โห
พี่พลอยพี่พลอย
บรรยากาศ
อะไรเข็มดำอ่ะ
เฮ้ยลูก มาเด็กๆเด็กๆแล้วไปเอาของมานี่แล้ว
ไม้
เดี๋ยวเบียร์เป็นคนที่จัดการครับ
อยากไปเล่นน้ำอยู่ตรง
ก่อไฟ
วันนี้เบียร์ขอเป็นคนดังค่ะ
นี้
เบียร์เขาเป็นคนดัง ดังไฟ
หนึ่งวันนะคะ
<laughs> บี้ขอพักดังหนึ่งวัน
ขอพักดังหนึ่งวัน
<laughs> บรรยากาศครับโอ้สุดยอด
เบียร์เป็นคนดัง
ก่อไฟครับ
ติดบนอนนะ
เอา
มากูก้อยอีกไหม
ที่รักเสื้อนี้คนดังเหรอ น้องแพรจะเป็นคนดัง บรรยากาศ นุ่นน้องพลอยไปเอา นุ่น น้องพลอย ยูฮูไม่ได้ยิน ไปเอาของ
สมมติลุงร้อนอย่างเชื่อ
เฮ้ยดูท่าดูท่าดูท่าดังไฟทุกคน คือแท้ว่ะ
ลูกอีสานไหม
นะครับ
ก่อไฟทุกคนนี่ค่ะแป๊บเดียวก็ติด บรรยากาศ
เอาเหรออันไก่อบปิ๊บเสียบที่ไหน
เอา
แค่นั้นมันบ่
น้ำใส่ขวดทุกคน
เอาขวัดเนาะ
เอาน้องแพลวเอาไก่เสียบเลยครับ
โอเค
เสียบเลยน้องแพลว อุ้ย
ไปแห้งขวดต้น
เอาถ้ามันไม่
เราก็ไม่เคยทำเพื่อนนะ
ชูแม่ก้อนสุดหวานไปแห้งเสีย
จะรอดหรือล่วงครับผมไปน้องแพลวไปตั้ง โอ้โหทุกคน ป้าดเพื่อนนะเพื่อนนะ
ได้ เล่นละ
อัพครอบเลยครับครอบเลย
อย่านะคะ พี่เอาน้ำแข็งมานะ
ว้าม
ฉันก็ชอบ
โอ้ ย
ว่า
เดี๋ยว อ่ะ หม้อมันไม่ balance ไงเฮ้ยก็มีแค่นี้นะหม้อเนาะเมื่อกี้เกือบคว่ำทุกคน โอเคปิดไว้ครับ โอเค ใครอย่าไปโดนไปเอ้ยจะกินไปเนาะ
ลมพัดมาทีเดียวเหี่ยดิ
เอ้ยนี่นะครับ ไลอ้านไปไหนลูก ไลอ้าน เธอจะได้กินง่ายไหมครับ
พี่แพรว
มันจะรอดหรือจะร่วงครับ
อะไรพี่แพรวถ่ายคลิปอ่ะ
ลำแล้วลำแล้ว
ไม่ได้ซื้อสำลีเลยอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
เอา <laughs> ก็จะบอกว่าพี่แพรวไปตัดไอ้ใบตองให้หน่อย
คนเราก็ไม่ทันคิดเลยแหละเราก็เอามาอุปกรณ์ง่ายๆทุกคน
ช่วย
ปึ๊บ ง่ายๆ
เร็วไอ้ยันจะถือให้ยันจะถือให้
เอาไปให้แม่แพรวลูก ระหว่างรอไก่แล้วก็จัดจานจัดถาดรอผักแล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะผักชีไปเรื่อยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่ฮะโห
โอ้ย
รอ น้องแพรวไปจะกินได้ไหมครับ
นี่นาหนา
มือคือดำแท้มืออ่ะ
จับทาน
อยากได้สำลีนะหนูไม่ได้เช็ดหน้าแล้วหน้าหนู
น้ำพี่จับทาน สี
รอครับประมาณ 40-45 นาทีอ่ะเขาจะเปิดดูทีดูหมวกดิ
หนูไปนั่งไม่นั่ง
โหทุกคนฟังเสียง
อันนั้นเสียงน้ำในขวด
คือแบบ
มันบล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 บ
หอมมากอ่ะ ไม่รู้ข้างในเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ผ่านไป 25 นาทีแล้วครับ
มีทั้งกันทำไมแก้เรื่องกันเลย
สัก40 นาทีค่อยเปิดดู
พี่กี่นาทีแล้ว
ผ่านไป25 นาทีแล้ว
พี่ไฟมันจะดับไหม
ไม่ดับไม่ดับคือหอมมากคือแบบได้ยินเสียงแบบ
ไปไหน
หนูไม่ได้กินอ่ะ
ต้องมาใกล้ๆ
ผมแปลงคน
บอกคันไปไก่
หอมไหมลูก หอมไหม
หิวแล้วไม่ไหวแล้ว
น่ากินไก่เนาะ
แบะ
เอ้า โอเคครับผมฝนก็จะตกอย่าเพิ่งตกเด้อให้ได้กินก่อนหอมเผื่อมาตั้งไกล โอ้ยหอบเสือหอบสามมาตั้งไกลฟ้าก็ร้องครึมๆดูบรรยากาศสุดลูกหูลูกตาเปิดดูแล้วครับ40 นาทีผ่านไปทุกคนมันจะเป็นยังไง ยาวนานมากฮะ อีกตัวนึงนี่ก็สงสัยว่า เอาเป็นนึ่งกินดีกว่ามั้งครับเอานึ่งไว้ให้พ่อแม่กับย่ากินแต่เราจะ
อืม
หวานเยอะ
กินตัวนี้ก่อนให้มันรอดก่อนทุกคน อ่ะ
อ๋อมาดอนอันมาติ
ไม่ได้เอาผ้าอะไรมาไง ได้ไหมเนาะ
ระวังเด้อ
โอ้ยโอ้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 
เอาเบียร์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 
หือ
เบียร์อย่าเผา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 
เดี๋ยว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  จับไว้แพลวเอามีดดันไว้มีดโอเค โอ้ยมันยังไม่สุก
ว่ามาสุก
อีก20 นาที
โอเค
เดี๋ยวที่รักแป๊บนึง
สีสวยอยู่ทุกคน
จะรอดหรือจะร่วงเปียกชิงช่ำชุ่มฉ่ำเหลือเกิน
อ่ะ
เราทานใส่เพิ่มทุกคน เดี๋ยวอีกสัก20
ใส่นะ
นาทีเนาะ อ่ะพรมเลยครับ
ยัง
ยังไม่สุกยังไม่สุก
อู้ได้อยู่นะ
อ่ะ ทุกคนผ่านไป เมื่อกี้ ประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาทีแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดดูแล้วครับ ว่ามันจะได้กินหรือยังเนาะเอาอ่ะมาจัดการเลยครับ โอ้ย
ไปหลับตา
อีกตัวหนึ่งต้องใส่เอาไว้นึ่งครับนึ่งไว้ให้ย่ากับแม่กับพ่อกินตอนแรงเนาะแพลวเนาะ
หนึ่งสองสาม
มาเราจะอบตัวหนึ่งครับผมอบปี๊บ
เปิดเลยอ่ะ
นายอ้านรอกินเหรอลูก
เดี๋ยวลองเช็ค
ฮะ
ว่า
พ่อใส่เสื้อสีนี้ให้แน่
อุ้ย โอ้โอ้แพลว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 มาแล้วเนี่ยเผื่อ โอ้โห
โอ้ไม่
โอ้โห แค่นี้แหละ
สุกแล้ว
ป้าดูทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว หัวไหม โอ้โห
ไม่เลยเห็นไหมบอกแล้ว
แต่โอเคอยู่นะ
สุกแล้วครับ สุกแล้วถ้าเกิด
โอ๊ยไม่ไม่ไม่มันจะกินได้เหรอไม่ไงอ่ะ
อี กนิดนึงก็คงไหม้
จะกินเปเลย
ชูแช่เส
กินปากดิ
เสพนะไล่ลูกกันไป
อย่างฝุ่นมันเสีย
มันเป็นอันนี้ว่าเป็นแบบ
เป็นไอ้นี่ขึ้นไปไง
ครับ
ว้าทุกคน มาทีสงสัยจะไหม้นะ
บอกแล้วไม่ใช่ใหม่
เนี่ยเพราะเรา2 ปีก็เริ่มใหม่แล้วเนี่ย
โอเคครับโอเคเอาออกมาเลยครับทุกคนมา
โอเคอ่ะอันที่รักที่รัก
โอ้ my god
โอ้โห ทุกคน โอ้ my god อยู่นะโอ
อร่อยอยู่นะ
้ ป้าด
แก ปีงไหม
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ป้าดแต่หัวครับทุกคน
แบบแหนะ
มาเดี๋ยวฟันหัวเอาก่อน
เนี่ยพี่ น้องก็ไม่
โอ้โหเป็นไงครับ
เอาตัวนี้อบถามมาครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงที่รัก
ร้อนมากฉีกเลยครับ
บ่สมมาเด็
อ่ะที่รัก อ่ะ
โอ้นี่ครับดึงเลยน้องแพลว โอ้โห
โอ้ยนี่เนื้อช่ำ
ป้าดดูน่าฉีกเลยเบียร์
หอมมากเนาะเอา
มัน
ใกล้ค่ะ
<laughs> ไก่ขาฉีก
มันมาสุก
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกดีก็เอาย่างเพิ่มก็ได้เบียร์ แต่ว่ามันจะไหม้ละ
เอาพี่ดึงพี่
เอาไม่ปัด ปัดปัด
โอ้โหแต่ว่ามันสุกแล้วนะ
ปาดไง
โอ้ย
สุกแล้วสุกแล้วครับทุกคนนี่แหละนั่งมางี้แหละฮึดเลยแห้น
สุกยังน่ะสุกใช่ไหม
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ my god
โอ้ my god เลยอันว่ะ
เท้า
วันหนูจองหนังนะ
โอ้สุกแล้วครับกินอย่างนี้เลยทุกคน สุดยอด
หอมจะไม่ไหม้นิดนึงนะคะ กับปีกมัน
เออโอ้ยเบียร์
หน้าตามันน่าเกลียดมาก
ไม่ต้องไปตองค่ะกระจุยครับวันนี้
ดูหน้าตามันดิ โอ้ยหน้าตามันใหม่
และอันถูกใจ
ตัด
ที่รักปั่นให้น้อง
โอ้ย ตามัน ตาเป็นน้าก็
มาครับได้แล้วได้แล้วทุกคนตั้งกล้องกินกันเลย
วันนี้ค่ะ
มา โอ้
ไม่เอาหนัง
กว่าจะได้กินตีไปสักชั่วโมงครึ่งเป็นกับการย่าง
ไม่ค่อยสิไม่เป็นไรเอาอย่างนี้
เดี๋ยวเราฉีกกันเอาเองแพ้วกินเลย
ไม่ได้เอาหนัง
อืม
นี่เบาจ้ะ
โอ้
ไอ้ชิมไหมลูก
มาน้องฝนเนาะมานั่งข้างเนี่ยมา
แล้วหยิบให้น้องได้
นั่งให้บ่อยนะ
นั่งพี่เรา
ระวังโดนกล้องนะ
พี่
พูด
นั่ง
เข้ากล้องไม่ได้ครบทุกคนทุกคน
ยังสลับ
เออพี่นะ
เพราะว่า
นั่งนี่ละกัน
เออ
เอาข้าวเหนียว
เดี๋ยวเอาวะ
มาทุกคน
สวัสดีค่ะ
อย่าไปจับนะลูก
กินได้กินได้
ยังค่ะเดียวกัน
มาทุกคนโหเป็นไงเนาะมัน
ปะไปใหญ่
กินที่สุด
หัว
เลยอันนี้ไม่กินเลยค่ะ เลือกกิน ไม่ใช่ไก่ทอด
โอ้ โห
ไม่ร้อนอ่ะ
อันดูอยู่
วิไก่มันหยาบ
เกิดไหม
อุ้ย
เอาเหนียวๆเป็นไก่บ้านแต่โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวพี่จะฉีกให้
อืม
งานเล่นน้องฝนนะ
ไหนรถ
แต่ขอดูไก่
เดี๋ยวลูกโดนเอามันจะไปย่างครับมันมี
หาไก่หาไก่
มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวหักแพ้วเดี๋ยวหักเองให้ชิมกันนะ
เอาหักให้หลานไง
กินเนี่ยอ่ะทั้งแพ้วชิมให้ทุกคนดูดิ
โอ้โห
อันนี้ไก่มันจะเหนียวๆอยู่นะคะใช่ป่ะ
ได้อยู่ไม่เหนียวมาก
ได้เยอะ เงานี่แก้ว
คือว่าเขาหน้าเขาเอ็ด
นี่ดิ
แจ่มเลย
ข้าวเหนียวสุกไหม ข้าวเหนียวสุกไหมเบียร์
นะสุดยอด
ดูดีจัง
กันนะ
ดู เท้าช่ำ
ห้องนะ
สุกแล้วครับ
มาพี่โอ
อ่ะ
เลยที่สบายใจ
มาเลยละกัน เอาน้ำแค่นี้อ่ะ
มาทุกคน
เออฮอนเออเออเออ
แล้วแห้งๆเหมือนก็ไปย่างอีก ฉ่ำๆทุกคน
กินได้บ่น่ะ
อันนั้นไปทำอะไร
ไม่เหรอ แล้วไม่ต้องอะไรหรอก
แล้วมันสุกไหมนี่
ยานจำนี่ขึ้นเป็นเด็กอันนี้อยู่น่ะ ยานไปพัวพันยัง พันนับว่าแม่
ไหนอันใกล้ไป
บ่มี เลี้ยงดูเสียบ่
เดี๋ยวกล้องคว่ำ คว่ำมาเนี่ยงานงอกเลยทุกคน แตก
เขาอยู่น้ำดิ เขาอยู่ตรงน้ำดิ
แก้ม
อร่อย
แต่เนื้อมันเหนียว
ใกล้เป็นทั้งที่แล้วเนาะอันถ้าบนเหนียวอันเหนียวเหนียว
ก็มาเป็นเสีย
อ๋อไม่ว่า
ถ้าเป็นไก่พันธุ์มันจะเละไป
ไม่
ไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อย
ฟ้าลองมาแล้ว
โอ้ยฉันไกลพอดี
เดี๋ยวเบิ่งห่อนเด้อ
อันนี้ตับ
น้องตับแบงค์ยัง
โอ้เสียงเพลงจะชู
รอตามเวลามันต้องมีถุงมือแม่นบ่ครับจับไปขึ้นมาดึงคอออกเนี่ย
เนาะ
ค่อยดี
หอมมากหอมเครื่องแกงเนาะหอมเครื่องที่มันหมักอ่ะ
หอมมาก
ไอ้เสียงอะไรอ่ะ
ฟ้าร้องลูก
ไม่ใช่เสียงนี้อ่ะ ขาเสียงจะมีเสียง
รีบกินรีบไปทุกคนฟ้าร้องมาแล้ว อร่อยไหมพี่
แล้ว ตาอยู่ตรงน้ำที่ตาเล่น
สุกบ่ว่านี่ไหม
รู้สึก
อยาก
ไม่สุกดี
ป๊าป๊าอยากกินอยู่บนน้ำอ่ะมันมีเรืออยู่
โอ้ยลูกไปกินในน้ำเหรอลูก ที่ร้านลูกอย่าเอาไก่ไปกินในน้ำ
ใครกินในน้ำเดี๋ยวก็มีเรืออยู่
เหมือนเรืออยู่ไหน
ก็ซื้อเรือมาด้วยดิเรือของเด็กอ่ะ
แพ้ น้ำ
ไอ้ลูกไปกินอ่ะพลอยหน้ามือว่างๆแป๊บนึง
ดูได้ น้ำมา พอเผ็ดอ้าเผ็ด
อร่อยกินหลายคนอย่างนี้อร่อย ต้องกินไม่ย่างเลยเบียร์
เห็นได้
มันต้องใช้เวลาจริงๆทุกคนไก่เนี่ย
ยัง ตับมันติดนะ
เมื่อกี้พี่ทำเสีย
ไหนเรืออ่ะ เรือ อ่ะให้เรือกินไหม
ไม่เคยทำกันด้วย
กินไหม
นั่น
อะไรลูก
กินลูก
เนี่ยเรือ
เขาจะกินหัวไก่
กินเลย
ต้องก็เก็บไปอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โตละวันให้มา
อู้โอ้โอ้ แบบไม่
หัวครับหัว
แบบไม่เกรียม
เราไปย่างเพิ่มทุกคนมันไม่สุกทั่ว
แล้วระวังหนูตกสานะลูก
นี่กิน
อ่ะที่รัก
ไม่เอาที่รักกินเลยค่ะกินเลยค่ะ
ในส่วน กินในส่วนเกิน โอ้โอ้โอ้
นอนนั่งเหรอ
อร่อย ดูมีแต่ซาก ไม่เบียร์
นะ อันนี้ก็ ทันทียังไม่ค่อยสุกมากครับก็เอามาย่างเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งทุกคนนี่ครับบรรยากาศเราก็อีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวเอาไปนึ่งให้พ่อแม่แล้วก็ย่าตอนเย็นแล้วก็เราด้วยแหละข้าวแรง <laughs> นึ่งนานๆเนาะไปเปื่อยน้ำแบบน้ำหมักอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่โยครับที่ ซื้อไก่ให้กินเนาะ โอเคครับผม ก็ กินไปเรื่อยๆครับทุกคน บรรยากาศยังตามเนี้ยแหละครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศ
ดูไปแล้วไหม
บ๊ายบายเอ๊ะจอมป่วน ทุ่งนา อ่ะท้ายคลิปเล็กน้อยครับ
ดู <laughs> ขาใหม่ โอเคนะคะอุ้ย ร้อนแป๊บนึงนะคะ โอ้ย ที่รัก ร้อนให้มัน
ขอบคุณจ้า
อืม
มันไม่มีเก็บเสียงนะ
น้องบี้น้องบี้ตีนจ้า
ร้อนๆเลย
อือหือ
อร่อยมาก
ซาบซึ้งมาก
อืม